โอเคนะครับ PB Card Game นะครับก็แข่ง V Standard ออนไลน์นะครับรอบ3นะครับผมวันนี้เรามาอัด เขาเรียกว่าน้องใหม่กันนะครับผมประจำเดือนเมษาเนาะเมษายนนะครับเป็นการเจอกันระหว่างน้องฟลุกฝั่งซ้ายเจอกับน้องจินริวนะครับน้องใหม่ฝั่งขวาโดยที่น้องฟลุกเริ่มก่อนนะครับเริ่มได้เลย
โอเคครับผมแต่ละบรรยากาศครับ
เราไป
เป็น
นีออนนะผม
โมวิวนะ
โอ้ยเออวิวได้เคลียร์แล้ว
อืม โอเคครับได้เป็นในนี้ครับผม แล้วก็จวนหนึ่งแล้วก็เทคน้องอะโซบ้าหนึ่งอะโจคนละใบ ฝั่งน้องโจ ไม่มี เกี่ยวกับน้องอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยผ่านเลย
เอาไป ฮ่าฮ่าขอดูหน่อย โอ้ย เข้าเทิร์นจั่ว
เดี๋ยวขอว่าพี่น่าจะดี
ฮ่าไปนะมาแบบต้นเกมแบบนี้ ขอเปิดไลท์ผม เทคตัวละวันจั่วหนึ่ง แล้วก็ชิ
ชี
เปิดห้า
อย่างเรากินด้วยกันแล้วมดนี่
โอ้ไม่นะนี่มันการซีทิกเกอร์ของเรา
แล้วพวกคุณ
โอ้
ไม่เจอแล้ว
จริงๆ ของผมก็เป็นฮิวนะ
โอ้โห เนี่ยเล่นไงดี การเล่นลิงจ็อกเกอร์ที่ถูกต้อง เราต้องโถมคอของกิฟวิ่งคอ
อุ้ย
8,000ผมฮิตเทค
เทค ของ5 บาท ก็ ให้5 บาทก่อนดีกว่า
8,000นะผม
เข้าเลย
ไลท์ผมขี้ผมออแวน
นั่นแหละครับโอ้ย ไม่มี โอ้ยไม่มีเป็นเกียรติหนึ่งพูดเลย
เดี๋ยวผ่านเทิร์นครับผม
โจหนึ่ง และเป็นคาสินะ บาโซ ดูท็อปสาม อันนี้ขึ้นมืออันนี้คออันนี้ใต้กอง เทคลอตเต้ครับ
มีสล็อต
เปิดท็อปเป็นเดนเดียคอเดี๋ยวครับคอ ตรงนี้เก็บ
เลิกเรียนเฮียด้วย เชื่อแล้ว
ไปเลยครับ 10,000
10,000
หมื่นหมื่นหมื่นสาม
แรงอ่ะ
5 บาทเอง
5 บาทครับพี่
โอเคก็มี5 บาทนี่หว่า10,000ฮะ แหวนตีเลย
ไม่กาดพี่
เจ๊ครับเป็นเคลียร์แหวนสามข้าง
โอ้เย่สองแดงพี่กินหนึ่ง ฮิวครับผมฮิวไม่ได้
จะได้
เดี๋ยวคิดก่อน
ยืน
อันนั้นตี23
อันนี้18
มันก็ไม่ต่างกันแหละให้พลังเรีย
พลังเรีย พลังเรียมาด้วย23และ18ที่แวนเลย23 เอาไป
15,000 พี่24
โอเคผ่านเลย
ไม่นะขอฮิวเราออกทำไมอ่ะเป็นจั่ว หามือดีไหม ไม่คุ้ม มาโยมาบอลเลย เรดี้ไปเทเลอร์
เขียวผสมไม่ใช่
สองแต้ม ค่อยๆเล่นดีกว่า เล่นยังไงดี มือแบบไม่ได้มาก มือกี่ใบพี่
มือสี่แปดใบอะ
แปดใบซะด้วย นี่ ปั๊มฟอร์ดสอง ดึงกิฟต์คอลงมา มีตัวอะไรไปให้ตีบ้าง ไม่มี แบทเทิลพี่ ก่อน 10,000แวนนะ
หมื่นแวนให้15,000ให้คีย์เลย
ไม่เอาด้วย เกตหนึ่งพี่ไม่มีอะไรละผ่านเธอเลย
โอเคครับเริ่มเป็นจั่ว แปด ได้เดียว ให้ขอที่แวนเลย
เกมไวอีกแย่นะ
เนี่ยไม่
10,000 23ตีสอง สาม
อันนี้หมื่นแวน
สี่ 10,000ขอ5 บาท ให้หมื่น
อันนี้หัวบาทเหมือนกัน
นั่นแหละขอ5 บาท ไม่เอา เราต้องใจปลาให้เขาหน่อยควิกชิลไป
อุ้ยพีคิวด้วย อันนี้ตีเลย13 23ไม่บูทก่อน
เอ้าผมให้วาโค
โอ้ย โคตรแข็งแกร่ง เช็คครับไม่เกียร์สามแต่ขั้นเคลียร์คีย์แวนเผาข้างหลัง
สองแดมอี เกตสาม เกตสาม
วิ่งผสมจริงด้วย ทิ้งสองทิ้งเป็นที่ได้มาเลยหนึ่งใบที่เป็นเกียร์สาม กับเกียร์สอง สี่
เรามันแข็งแกร่งอยู่แล้ว
สี่ เจ็ด แปด 10 นะครับเป็นเกียร์หนึ่งพีจีคีคูทิเร่พีเกียร์สามลูปีน่าดอคีดอเรนเดียแล้วก็รับบูท อืม
ที่ก็เยอะ
ไว้เป็น เฮ้ยแต่ลูปีน่าคุ้มเหรอ
ลูปีน่า
เดี๋ยวดูก่อนนะ ผมว่า อืม ผมขอเป็นคูทิเร่ไปก่อนแล้วกัน ลูปีน่ามันลุกได้แค่รอบเดียว
ให้
กับฟอนต์หนึ่ง ก็ ให้แบนเลย แล้วก็คูทีเร่รายการหาอะไรดี ดูก่อน เอ๊ะ
ประกาศหาโอเวอร์ลอดอะพี่
โอ้ หาเจอแล้ว <chuckles> มุดเผลอๆมุดใต้กองแบบมุดไปใต้โต๊ะอะยังไม่มีเลย <chuckles> ประกาศหาเป็นคู่แฝดเกรดสอง
โอ้โหคู่แฝดเกียร์สองด้วย เย่
ชิป สี่ เกรดสี่ดอ เกรดหนึ่ง คี เรนเดีย เกรดสี่ฮิวคี
เฮ้ย
เกรดสี่ คี
อย่ามาเถอะอย่า
สาม เกรดสองดับบูทลูปีน่า เกรดหนึ่งพีจีคี ฮิวดอ คี
พี่ได้ใส่ซ้อมไหมล่ะ
อยู่ใต้กองอ่ะตรงเนี้ย เฮ้ย มันต้องมีสิ อยู่ใต้กองจริง
ไม่มีพี่
อ้าวเจ็ดละเกียร์สองอยู่เกือบ
โอ้ โห
เกือบสุดเกือบสุดกองด้วย
เนี่ยที่เกอร์เลยเยอะเลย เราจะว่าเขายังไงดี
บอกเลยว่า เน้นๆอ่ะติดติดกันอ่ะ
ไม่ได้ไม่ตกชิกการไม่พอ
เอ้ยเอาไม่ได้ดิเออคิดขึ้นมือมาแล้วโอเค แบทต่อเลยนี้13 23 33 43 50 50 51ได้เดียว
ไม่กาดพี่
ไปลูกเกียร์สามนั่นแหละสุดยอดเลย
โอเคโอเคหนึ่งแดมพี่บอโคย
เดี๋ยวดูก่อนยัสโซ เก็บเกียร์สามสูงกว่าจากดรอปไปใต้กองเก็บทีรัว จัวหนึ่งแล้วก็กลับร่าง ไปอีกฟอร์สหนึ่ง แน่นอนยัดแวนเลยไปเลยผ่านเลย
โอ้ ร้องไห้เทินจั่ว
อืม
ผมไม่ชอบเลย ตัวแก้เกมเรามีแค่ใบเดียวซะด้วย
อืม สี่มือมีเก้าใบ
มือเก้าดำสอง ห้า อะไรผมเคออสเลยไม่ได้ไม่มีอะไรหรอก
โอ้
จิก
<laughs> ร้องไห้
จิกฟอร์สินะ
เอามาลูกพ่อจิวโคเนียมเทคหนึ่งเคาน์เตอร์บาร์
อืมโอ้โหเห็นแล้ว ไปโคจะดีแล้วนี่หว่า เฮมาขับหลังอยู่แล้วตัวหนึ่ง
จิวหนึ่ง ฮึบ แย่มาก ไม่ใช่ตัวเล่นด้วย เราอยากได้ฟอร์เทคแวนนะผมหนึ่งเคาน์เตอร์บาร์ให้หนึ่งกีฟอร์นะพี่
ว่าข้างไหนเกียร์สองเกียร์สาม
เอาล็อกเกสองก็ได้พี่ ไงผมก็ยังพี่ได้ตีแค่เดียวอยู่ดี
อย่างเงี้ยน่าจะโดนหมด
เทคโบครับผมเอาโบยโซ กดล็อกด้านหลังพี่ล็อกด้านหน้า
อ่ะก็ยิงเนาะยิงใช่ไหมจะยิงใช่ไหม
แล้วก็ยิงเลย ใช่ยิง
ก็คิดไว้แล้วแล้วก็จิกสองฟอร์ส
ดูมือหน่อยอุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่นะ ไม่ได้โชว์ขี้ๆละชีวิตนี้ สาม 20,000 23ปัญหาไม่ใช่อย่างนั้น มือเก้าใบ อ่ะ คนละใบอ่ะ ดิโอโคเนียมมีการล็อกมีใครมีการล็อกบอก ขี้แว่นกลายเป็นสอง นี่ เทคแว่นมีใครมีการล็อกบวก10,000ก็ไม่ต่างหรอกแมทเทิลเลยแว่นตี นะแต่ว่าขี้ลงมาแล้ว
เท่าไหร่
อ่ามาว่าพี่33,000
332คี 43เดี๋ยวนะ 3 53ตอนนี้ก็เป็นขอสองได
อันที่สองได
โซเดี๋ยวนะโซมีแค่สองใบไม่ ได้สาม อืมให้เป็น 5,000เป็น
อันนี้
43 53 58มิด
มิดเลย โอ้ย เจ็ดสอง เจ็ดสอง
โอ
เย่
้
ครับ ไม่นะความแข็งแกร่งของเรานี่มัน แล้วถ้าเราตีไงเขาก็ปล่อย ผ่านเทิร์นพี่ไม่เอาอะไรละ
โอ้
มี
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มีความ <chuckles> ตัวหนึ่ง
ดีกว่าเขามีแดมเล่น ตัดปัญหาแดมเขาออกก่อน เราต้องรอดให้ได้
ไม่เล่นเดียวนะ ให้ฟอร์สแวนแน่นอนว่าต้องแวนอยู่แล้ว
ไม่นะนี่คำนวณผิดพลาด
อืม
มือแค่
บูทแดงบูทแดง
เจ็ด อุ้ย
อ่ะตีเลย
ไม่นะมี
13 23 43มือสอง
ผมเชื่อในความสามารถของเรา
<laughs>
เชีย
พลังแห่งปาฏิหาริย์ นะ ฮิวมาแค่หนึ่ง ถ้าเราปานี่ไป ตรงนี้ ไม่พอจะตีออกมาเขาจะแรงกว่าเดิม ไม่พอต้องลุ้นฮิวอยู่ดี
ข้างหลังบูท28
ใช่28ลงมาอีก4เป็น4ฟอร์ส28 38 41 51 6 7 81,000อ่ะ ที่สภาพ ถ้ารับพลังขนาดนั้น หรือไม่ไม่ปล่อย ใช่ ลอส แบบนี้อันนี้4-3ชน
ชน
เอาให้มิดเลยไหม มันมิดได้ แต่เว็บต่อไปเราการไม่ได้แน่นอน มาเชื่อมั่นในดวงของเรา อะไรปฏิหาร นี่อีก20,000แค่พันมิดเลย
มิดเลย
อะไรปฏิหาร
ดอ พลัง จัวหนึ่ง
จั่วขี้ไป
เซคัน
ขี้โอเค
โอเคข้างหลัง
โอ้โห
จะไม่ปรากฏแล้ว
ทิ้งสองทิ้งเกียร์สามกับเกียร์หนึ่ง
แล้วสิ่งที่เราต้องสิฮิวบนกอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ อีเกียร์สี่ เกียร์สี่ เฮ้ยเฮ้ยมามันมาตัวนี้ ไปเลย ไอ้ฟอร์ดแวนเลย สี่ใบ
ความรุนแรงระดับพระเจ้า
แรงๆเลย14 24 34 44 54มีสองทิก64 74 74 84 94แสนแสนสองพัน
ไม่กล้าครับพี่
โอ้แสนกว่าเลยเหรอเยอะเยอะเยอะ
ใช่มีอันนี้บูธ48ข้างหลังแล้วก็มีอันนี้มีสี่ฟอร์ส
อ๋อมันสองทิกด้วยนะ
ที่แวน
เอ๊ะ
เมื่อกี้สองทิกด้วย
สองที่ข้างหลังสองที่ผมได้ข้างหลัง
ไม่กล้าพี่ ผมเชื่อมันในฮิวบนท็อป
โอเคครับ ที่ก็ดอพลังแวนจวนหนึ่ง
อืม โอ้โมโมโม
อ่าตายพี่
อ่าโอเคเลยนะครับผม
เนี่ย โอ้ย
อ๋อ
ฮิวฮิว ขอบคุณครับพี่ผมรู้แล้วฮิวผมอยู่ไหน
น้องฟลุกชนะไปนะครับ
อ่า